สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม นะครับ ลาวพัฒนานะครับผมของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูแนวทางของลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับผม เราก็นะครับผม ไปดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลังสำหรับคนชอบคำนวณ ทางคณิตศาสตร์ เท่านั้นนะครับผม ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคำเตือนนะครับ มาดูครับผมเลขนาคราชลาวพัฒนานะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกแปด นะครับผม นะครับ แนวทางนะครับการคำนวณมีตัวใดบ้างนะครับผม เลขนาคราชไลฟ์สดไปแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องมาทำ YouTube นะครับเพื่อให้มันถูกกติกาของเขานะครับผม บนนะครับผม นะครับก็วินนะครับมีวินนะครับวินบนนะครับผม ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ วินบน เราก็จับคู่เลยครับนะครับคู่เจาะก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ครับ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปด ครับ ในไลฟ์สดและก็ใน ใน YouTube นะครับจะแตกต่างกันที่นะครับไลฟ์สดเลขราชจับให้แค่ หกชุดนะครับ หกชุดก็มี ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ สี่ ห้า นะครับผม นะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ห้า สี่ห้านะครับ แล้วก็ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดห้านะครับมีหกชุด แต่ในชุดวินนะครับผมใน คลิปนะครับจะมีห้าตัวนะครับเหมือนกัน เลยลงเต็มเพราะว่าใน YouTube นี่สามารถพูดคุยได้ดีกว่าไลฟ์สดนะครับผมอธิบายขยายความให้เข้าใจ ตามนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับที่มาเห็นแล้วอ้าวทำไมมันไม่เหมือนกันกับ ในไลฟ์สดก็แตกต่างกันแค่สี่คู่ที่เพิ่มมาเพราะว่าต้องเอาคำจำนวนเต็มมาให้ชมนะครับ ก็เลขราชก็อธิบายความนะครับขยายความใน YouTube นะครับให้ฟัง ครับเพราะไลฟ์สดนั้นนะครับขยายความไม่ได้ครับนะครับ ไม่ว่าจะเขียนตรงนี้ก็ยังต้องเขียนเป็นเหนือเป็นใต้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับก็ต้องเข้าใจเลขราชด้วยนะครับผมนะครับอยากทำมันถูกในกฎกติกากติกาของ YouTube นะครับผมนะครับจะได้อยู่กันนานๆนะครับผม ครับ ก็มาดูครับเลขราชเน้นไปที่นะครับเน้นเหมือนกับใน YouTube เลยครับผมนะครับ เน้นเหมือนกันนะครับผมตัวเดียวกันนะครับผม เน้นไปที่นะครับศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สี่ห้านะครับนะครับ เน้นไปสามคู่นะครับผม นะครับ เอฟ ซี ครับเป็นแนวทางบนนะครับผมเป็นแนวทางบนนะครับ นะครับ ส่วนนะครับผม ในสิบชุดนี้นะครับถ้า เอฟ ซี นะครับผม ชอบตัวไหนก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ สามตัวนี้นะครับผมเป็นแนวทางชอบส่วนตัวนะครับผม นะครับนะครับส่วนตัวนะครับ เลยเน้นให้สามคู่นี้นะครับ นะครับผม เอฟ ซี นี่คือส่วนของบนนะครับผม แต่เราก็ควรจะป้องกันไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างนะครับไปกลับอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวก็คัดให้เหลือน้อยแล้วนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ยังโชคดีครับในใน YouTube ยังพอพูดคุยกันได้บ้างนะครับแต่ก็พูดเยอะไม่ได้นะครับผม มาดูต่อครับ นะครับ ล่างครับผม วินนะครับผม เก้าสองสามสี่เจ็ด นะครับผม นะครับ เก้าสองสามสี่เจ็ด คู่เจาะครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองสามครับ สองสี่ครับ สองเจ็ด สามสี่ สามเจ็ด สี่เจ็ดครับ นะครับ นะครับใน YouTube ครับผมนะครับในคลิปนะครับผมก็จะมีเพิ่ม นะครับ แตกต่างแตกต่างจากไลฟ์สดก็คือมีคู่เจาะเพิ่มเป็นจำนวนเต็มคือสิบคู่เจาะนะครับผม ในไลฟ์สดนั้นนะครับผมมีแค่หกคู่เจาะนะครับผม เอฟ ซี ความแตกต่างนะครับผม มากกว่าในไลฟ์สดสี่คู่แต่ก็เหมือนกันหมดครับเพราะว่าเป็นตัววินมาตัวเดียวกันนะครับนี่คือเต็มนะครับผม ไลฟ์สดนั้นนะครับผมเลขราชคัดให้แค่หกคู่ลงไปให้ชมนะครับในไลฟ์สด นะครับ เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่นะครับผมก็เข้ามาชมแล้วก็ฟังทั้งสองนะครับทั้งสองคลิปนะครับ ทำไมต้องฟังสองคลิปครับ นะครับ คลิปวิดีโอสามารถพูดคุยได้ดีมากกว่านะครับดีมากกว่าอยู่ในไลฟ์สดนะครับผม เมื่อรับได้ยินรับฟังแล้วนะครับเรามาวิเคราะห์ตัวเลขพิจารณาในส่วนตัวเราเองนะครับก็จะดีกว่านะครับ นะครับ พอมาถึงนะครับผมข้างล่างนะครับ ส่วนตัวเลขราชชอบไปสามคู่นี้ครับผมนะครับผมให้เหมือนกันกับในไลฟ์สดนะครับผม นะครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดนะครับหรือนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับผมนะครับ ชอบตัวใดนะครับแตกต่างจากนี้หรือมีในนี้นะครับผม นะครับ จึงนำไปใช้งานนะครับผมนะครับ ก็ยังยืนยันอยู่ว่าเลขนาคราช ไม่ทราบว่าตัวใดจะมานะครับผม นะครับ นำมาเป็นแนวทางนะครับตามสูตรการคำนวณเท่านั้นนะครับผม เป็นไปตามสูตรการคำนวณเท่านั้นนะครับผมนะครับผม แต่อย่างไรนะครับผมก็อยากให้มันเป็นแนวทางที่ดีต่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะครับทุกทุกท่านนะครับ นะครับ นะครับ วางแนวทางให้อย่างนี้ครับผมนะครับ นะครับในเมื่อชอบอย่างนี้แล้วนะครับผม วางให้แบบนี้ครับ ครับผม นะครับ นะครับผม ตรงไลฟ์สดไม่มีตรงนี้นะครับผมแต่ใน YouTube มีนะครับผม นะครับ นะครับผม นี่ครับ นะครับ ก็ รอผลนะครับผมรอผล นะครับ ขอให้ทุกคลิปทุกครั้งที่เลขราชลงให้ เอฟ ซี นะครับผม จงเป็นแนวทางที่ดีนะครับผมที่เข้าตัวเลขนะครับ นะครับจะได้นะครับผม นะครับ นำพานะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะครับ นะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม้กระทั่งในกลุ่มนะครับ ได้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะครับ ครับท้ายนี้ เลขนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย รวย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 ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ